เราอยู่ในเกมฆาตกรกันอีกแล้ว จากเมื่อกี้นี้ที่เราได้เล่นเกม Area ห้าสิบเอ็ด แล้วก็มาดูกันว่าเราโอ้ อยากเป็นฆาตกรไม่ไหวแล้ว เงี้ยโอ้โห อันนี้เราต้องระวังให้ดี ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดวิธีการดูให้ดีคือถ้าเกิดพื้นเป็นสีแดง แล้วก็มีเสียงบึ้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 งแสดงว่ามันกำลังจะมา โอเคเอาละนะ อันนี้คือเราเป็นสาย หาของ เฮ้ยเพื่อน เอาเพื่อนหายไปไหนแล้ว เพื่อน โอเค เฮ้ย โอเคเอาล่ะเขาอยู่แถวนี้เราจะไม่ไป มีด ไฟชัก โอเคเราจะไม่ไปช่วยเพื่อน แต่เราจะแอบดูเพื่อนอยู่ห่างๆ รู้สึก น่ากลัวยังไงก็ไม่รู้อะ เราเคยเล่นนะ แต่มึงตานี้มันดูน่ากลัว โอเคเดี๋ยวเราจะแอบไอ้ในนี้มันยังไม่เนียนพอ หนึ่งหน้าเราหายไป โอเค เพื่อนตอนนี้เพื่อนกำลัง จะตาย อย่างแรกเลยคือต้องระวังไว้ให้ดี โอ้ โอ้ไม่ได้เขาอยู่แถวนี้ มันต้องรีบแอบ แถวเนี้ยคือแถวที่แบบว่า น่ากลัวสุดๆไปเลย คือเราจะไม่ไปแถวนั้นนะเอาง่ายๆ อุ้ยตอนนี้มีคนตายไปแล้วสองคนน่ะ โอ้โชคดีที่เรายังไม่เป็นหนึ่งในนั้น ถ้าเป็นหนึ่งในสองนะ จบแน่ โอเคไม่เป็นไร แมปน้อยจัง อยากได้แมปอื่น แต่ก็ไม่ได้ โอเค เอาละ เอาละเดี๋ยวเราต้องไปทางนั้น โอเคมีคนอยู่แถวนี้ เราไม่ต้องกลัว โอเค โอเคเอาละเดี๋ยวเรา จะเป็นคนส่อง เขาอยู่แถวไหนเนี่ย โอเค เก็บหนึ่งโอเค โอเค หวังว่าเขาคงไม่น่าจะมา โอเคของผมเต็มแล้วสวัสดีเพื่อน โอ้ไม่นะ นี่ดิครับโมรออะไร โอ้โห ตอนนี้เหลืออีกประมาณสัก สี่คน นี่ก่อนนี่ก่อน โอ้ยอย่าเพิ่งเปิด โอเคเอาล่ะนะ บอกเลยว่า ตามแรกนี่มันน่ากลัวมาก ดูสิ อุ้ยตายแล้วเพื่อน เราต้องรีบไป เอาล่ะเราจะไม่ไป เฮ้ยเพื่อน เพื่อน เอาละเร็ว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 ประตูรีบเปิด โอ้ยตายแล้วอีก โอเคตอนนี้มีคน น่าจะเพิ่มมาประมาณสัก ห้าคนแหละโอเค ไม่นะเพื่อนตอนนี้เราเหลือเพียงแค่สี่คนสุดท้าย เพื่อนอ๋อ ไม่ โอเคเพื่อนอยู่ด้านล่างนี้ น่าจะ โอ้โห โอ้โห ดังมาก เพื่อนอย่าเพิ่งนะ เราไม่ไปแล้ว โอเคตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้าย ประตูที่เปิดเร็วๆเข้า น่ากลัวมาก นี่ แบบ ไม่มีความเป็นวันคริสต์มาสเลยเนี่ย ดูเป็นวันคืนสยองขวัญ โอเค ขอให้มันมาเถอะสาธุสาธุ ไปหนึ่งดิหกห้าสี่ สาม สองหนึ่ง เจ็ด ประตูเปิดแล้วเย้ ไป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 เย้ชนะ ตุ้มตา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 มเต็มตุ้มตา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 ม นี่เมื่อไหร่เราจะได้เล่นเนี่ย โอเคโห นี่เราเลเวลสิบหกเองเหรอเนี่ย แปลกจังเลย โอเคดูสิ ฆาตกรมาใหม่เหรอ ขอเพิ่มหน่อย ก็ เหมือนเดิมแฮะ ไม่มีอะไรต่างออกไปเลย สงสัยอาจจะเป็นเพราะบ้านแน่ๆแต่มันมีเลเวลแบบ ที่สิบสามเลยเหรอมันมีเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไหมอ่ะ โอ้โหเลเวลหก เขาน่าจะเล่นมานานแล้วแต่เราเล่นมาไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ โอเคเจ็ด หก ห้าสี่สามสอง หนึ่ง ศูนย์โอเค เลือกแมปกัน อ่าด่านนี้เลย ที่ทำไมถึงชอบเพราะว่าด่านนี้ใหญ่ดี คือเอางี้ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเอ้ยแบบค้าง แก๊ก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 อุ้ยไม่ได้เป็นฆาตกรอีกแล้ว โอ้ยเหนื่อย พอได้มาเป็นดีคือแบบว่า ไม่มีของเลย ไม่เป็นไร อันนี้เราห้ามเสียงดัง แถมนี้มันก็ยังเป็นเหล็กแบบหืม ป้องกันได้แน่นสุดๆ โอเค เหตุผลที่เล่นอันนี้มากเกิน แปลว่ามันสนุกดี โอเค เอาล่ะนะเราจะไม่เป็นสายหาของ เราจะเป็น สายแอบ ซะมากกว่า เพราะอะไร เพราะแปลว่ามันดูน่ากลัวมากเลยล่ะเนี่ย แต่โชคดีที่มัน มีต้นไม้ที่สามารถแอบแบบนี้ได้ นี่ นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮัดชุบอืม สวัสดีครับคุณฆาตกร ยังไงคะเขาก็ไม่สามารถมาจับเราได้หรอก โอเค บอกเลยนะว่ายังไงเขาก็ไม่สามารถมาได้ เฮ้ยกว่าจะมา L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  เฮ้ย กว่าเขาจะหาเราเจอนี่ก็เป็นศตวรรษ นี่เราก็หาพื้นที่แบบว่ายากๆแล้วนี่ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็รอไปตอนนี้เหลืออีกสามนาทีเวลาจะเปิดเอ้ยประตูจะเปิดเออถูกแล้ว โอเคเพื่อนเราอยู่ข้างบน เอาละเราแอบเอาไว้ การแอบคือสิ่งที่ดีที่สุด ถ้ามีใครมาเนี่ยโอ้โหตายแน่ โอเคเอาละนะ กลับมาใหม่เฮ้ย เขาอยู่แถวๆนี้ นี่ ว้าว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  โอเคโอเคเมื่อกี้นี้เราเพิ่งไปเก็บของมาตอนนี้ได้หกชิ้นแล้วเอ้ยหกชิ้น เอออยากเข้าไปในนั้นจังเลย แต่ตอนนี้สถานการณ์ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวลงไปโอเค อาชิบปึ๊บ เดี๋ยวเข้าไปในเขาวงกตก่อนเพราะมันมีของเยอะ เราจะได้เอาไปแลกเป็นเงิน เงินเนี่ยคือสิ่งที่มันไม่ค่อยสำคัญแล้วนะแต่เราว้าว ดูมันสิ โอ้โหของแร่ซะด้วย หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เออได้เพชรไปแล้วมาหนึ่งอัน โอเคเราน่าจะเป็น นักหาของ ที่ดีที่สุดในยุคนี้โอ้ไม่นะมีคนตายไปแล้วหนึ่งคน อึ๊บอาชิบโอเค เดี๋ยวเราก็เอ่อไปอยู่ข้างล่างก่อนแล้วกัน โอ้โห โอเค ดีแล้ว หวังว่าเขาไม่น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ ฮึบ ฮัชชึบ ฮึบ โอเค ประตูน่าจะอยู่ตรงนั้น ฮึบ โว้ยเพื่อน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  เร็วเร็วเราต้องรีบหนีแล้ว เร็วเร็ว อุ้ยเพื่อนโดนอีกหนึ่ง อุ้ยตายแล้ว นี่คือความน่ากลัวระดับคอสมิกเลยนะ ไม่นะ เพื่อน help me อยู่แล้วนะ แล้วเนี่ยเนี่ยมัน ไม่ได้ช่วยอะไรแล้ว ดีดีดี ดีดี เดี๋ยวรีบขึ้นเพื่อน วิ่ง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  เอาจะไปเฮ้ย โอเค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  ผีหาเราไม่เจอ โอเค เฮ้ยไปแล้ว วิ่ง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  อ้าวชิงจังชิงจังชิงจังจัง ว้าวเพื่อน ไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราต้องไปทางนั้น เฮ้ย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  ใกล้ถึงแล้ว แต่แล้วเปิดเราวิ่งช้าขึ้น วู้ ชนะ โอ้โหและไอเทม โอ้โห ก็มาสิ โอ้โหมีคนตายแค่สี่คน ชนะเกือบหมดเลยด้วยซ้ำ ตกลงแล้วเราจะได้เป็นไหมเนี่ยบอกหน่อยดิ เฮ้ย สวัสดี อยากเล่น ลำระบำระบำระบำบำบำโอเค อุ้ย <laughs> บอกหน่อยสิว่ามันน่ากลัวไหม บอกเลยว่าคลิปนี้ยาวมากๆโอเคยังไงเราก็น่าจะ ไม่พ้นจากการหนี โอ้โหคุณครับคุณเลเวลหนึ่ง โอ้โหเลเวลหนึ่ง โอ้โห มีใครเลเวลเออนี่เทพเจ้า เอ่มถ้าเป็นเราเราเอาอันนี้นะ ขอโหวตหนึ่งครับ <laughs> ยังไงเนี่ย แล้วก็อยากได้แบบว่าพื้นที่ โอ้ยตายแล้ว ต้องเล่นแบบพิซซ่าด้วยเหรอเนี่ย ถ้าเป็นแบบพิซซ่าเนี่ยขอนะ ไม่ได้ด้วย โอ้ เล่น เล่นด่านนี้ทุกทีจะต้องมีคนนี้ โอ้โห โอเค หน้าตาเราก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวเก็บของก่อน เผื่อจะได้ใช้ทำอะไรนะ แต่บอกเลยว่าเกมนี้เก็บไปก็ไม่ได้ใช้อะไร แค่ใช้เงิน โอเค ไม่เป็นไรเงินคือสิ่งสำคัญของเรา โอ้ my god วู้ วู้ ว้าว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  ว้าย มีคนโดนแล้วหนึ่งคน ไอ้ทำไมถึงมันแบบว่าโดนเร็วกันขนาดนี้ หืม ไปแล้วหนึ่ง ใครจะไปช่วย สำหรับเรานะ ไม่มีทางแน่ ที่จะไปช่วย เขาอยู่ข้างหน้าขนาดนี้ เฮ้ยหนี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  หนีเราหนีหนี หนีเราหนีหนีหนี โอ้ยเป็น อ้าว โอเค ตรงนี้แหละ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เพื่อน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 อย่าลากมันมา อย่าลากเธอมา อย่าบอกนะว่า เพื่อน นายทรยศกับเราขนาดนี้เลยเนี่ย ทำไมอ่ะ นายไม่เห็นช่วยเราเลยเออ อุ้ยน่ากลัวมาก นี่คือเราแบบว่า เริ่มแค่ตรงนี้เองนะ ขอบคุณมากเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย โอเคผมว่าเขาคงไม่น่าจะมาแล้วนะ นี่แหละความน่ากลัว อุ้ย โอเค โอเค โอเคหนีหนีหนี โอเค โว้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  เธอไปแล้วเธอไปแล้วเธอไปแล้ว เธอไปแล้วเธอไปแล้ว เธอไปแล้วหนีแล้วหนีแล้วเพื่อน เธอมาแล้วหนี โอ้ยเพื่อนไม่กลัวเลย แต่แล้วแต่แล้วเกือบตาย ว่ายตายแล้วโดนอีกหนึ่ง แบงแบงแบง ไหนไหน เอออยู่ตรงนั้น อุ้ยเจ็บนะคะดู โอเคเอาล่ะนะยังไงเราก็ปะปะไม่ไม่ไม่กลัวหรอกนะ นี่เราเพิ่งเก็บของได้เพียงแค่เพียงแค่สี่ชิ้นเองแล้วเนี่ย ไม่มีใครอยู่ในนี้แล้ว ถ้าใครอยู่ดูว่าเขาเป็นคนกากมาก เฮ้ย กอลิน นี่เรามาเพื่ออะไร โอเค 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 ตอนนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว ทั้งที่เราจะไปหนีตรงนั้นถึงเราไปอีกตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ของอีกหนึ่งชิ้น แอบได้เก่งมาก นี่คือแบบว่าเราอยู่ตรงนี้มาเกือบหนึ่งนาทีนะ โห อยู่ตรงนั้นแสดงว่าตรงนั้นไม่อันตรายแสดงว่าตรงนั้นอันตรายขั้นสุด โอเค ฮึบ ฮึบ โอ้โห เพื่อนหวัดดี ไอ้นายอย่าทำให้ฉันเนี่ย โดนเขาจับนะ อ่ะฮะ เกิดไปเพื่อน ว้าวว้าวแดงเลยอะว้าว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 เขาอยู่แถวนี้ เขาอยู่แถวนี้ เขาอยู่แถวนี้ ว้าว เอาละนะทุกที่ไม่ปลอดภัย อ้าวโอเค โอเค วิ่ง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 ไปชึบวิ่ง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 สาม สอง หนึ่ง ศูนย์โอเค โอเค วิ่ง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 ไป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 ทางนั้นดีกว่าเอาละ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 เขาอยู่แถวนี้รู้สึกกลัวยังไงก็ไม่รู้ว้าวตายอยู่ข้างหลังวิ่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 งเหลือสามสิบสามวิสามสิบขอให้เธอไม่มาอื้อโอเค yes จอนแจนจอนแจนจอนจอนนี่จึงโอเค เมื่อไหร่เราจะได้เป็น โอเคหวัดดี นี่เราเลเวลสิบเจ็ดแล้ว เย้ คลิปนี้ก่อน เออ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนี่ย เดี๋ยวจะต้องไปซ่อมหน้าก่อน บ๊ายบาย